มาครับคุณ เอฟ ซี มากินข้าวกับลุงเพชร ก้อยเห็ดขมเด้อมื้อนี้ มาครับแซ่บๆนี่ผักกระโดนผักกระโดน เมี่ยงกับก้อย ก้อยเห็ดขมเนาะแซ่บๆนี่ผักบุ้งครับตำมะฮุ่งอีกแล้วคุณ เอฟ ซี มื้อนี้ก็กินกับตำมะฮุ่งอีกแล้วตำมะฮุ่งกับ ก้อยเห็ดขมครับแซ่บๆมามาคุณ เอฟ ซี มากินข้าวกับลุงเพชร แซ่บๆเด้อมามา มาครับมากินนำกัน ก้อยเห็ดขมตำมะฮุ่งโอ้ของมักเลย จุดจวด แซ่บๆนำกันครับ มาเด้อมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลายตำมะฮุ่งของมักแท้ๆเลย กินคู่มื้อก็ได้ตำมะฮุ่งนี่ อืม ของฝากจากทางบ้านครับก้อยเห็ดขมเนี่ย อืม กับผักกระโดนเนี่ยคักขนาด คุณ เอฟ ซี กินข้าวกันละบ่คุณ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลายก้อยเห็ด ตัวจะคำใหญ่ๆรสยังอิ่มไว้ แซ่บแซ่บ ตำมะฮุ่งก็แซ่บก้อยเห็ดก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆลุงเพชรเองแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย มาครับมากินด้วยกัน อืมเสียดายบ่เอาซ้อนมาเนาะ อืม แซ่บหลายแซ่บหลายคุณ เอฟ ซี เมี่ยงกับผักกระโดน อืม เดี๋ยวลุงเพชรกินข้าวให้อิ่มก่อนนะครับ ก็ลุงเพชรก็ทำคลิปสั้นๆเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงเพชรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ